สวัสดีครับนี่เราอยู่กับวัวนี่วัว โอ้วัวเดินนี่ครับ อ๋อ วัว กับเจ้าอีกัวน่ายักษ์ตัวนี้ วัวขึ้นหางอีกัวน่าเลยครับ เอา ครับเจ้าหมาปิกาจูของเราตัวนี้ครับเอาเลยครับโอ้โหโอ้โหตัวนี้เห่าครับเห่าครับเอาเห่าวัวเลยครับ เห่ารุนแรงเราเนี่ยเอา อ๋อ ได้คอมีลิงเราครับนี่ ลิงเต้นนี่ครับ นี่ เต้นโชว์หน่อย อ๋อกับหมู เอาหมูตัวนี้สั่นเลยนะครับ อ๋อแน่ กับเจ้ากระรอก เต้นกันเลยเต้นกันเลย ได้ครบเสาคอยาวตัวนี้ มีควายตัวนี้ควายตัวนี้ ควาย เอา ควายสองตัวนี้ไม่เดินครับควายกับวัวเดินไม่ไหวครับเนี่ย อ๋อ ในครอบหมาเหลือง นี่ เอามาเดินกับกระรอกเดินด้วยกันเลยครับ เดินไปนะเดินไปนะ หมาปิกาจู มัมโม อ๋อ แน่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  ฝากกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบาย